สวัสดีครับแอลนูแฟนเพจ เมื่อนี้ครับเมื่อนี้มาชี้เป้ารถขนเงินขนทองเข้าบ้านมาฝากมาตอนท่านผู้ชมสำหรับท่านที่มองหารถกระบะแคบเอาไปใส่งานครับไปใส่ลุยๆไปขนเงินขนทองไปขนอ้อยขนมันไปขนพืชผลการเกษตรหรือแม้แต่เอาไปเที่ยวไปเลาะน้ำทงไฮทงหน้าไปขนยางพาราเข้าตลาดก็ได้ครับเอกสารครบพร้อมโอนครับภาษีล้นๆมาฝากให้ท่านผู้ชมพิจารณากันคือเก่าเส้นเดิมเมื่อนี้ครับเอามาแล้วตามเบิ่งครับ นี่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 มื้อนี้มาพอมาพอกันอยู่สีฟ้าสวยๆเลยนี่รถกระบะอีกหนึ่งคันที่ราคาหลักหมื่นแต่ว่าใส่งานหลักแสน <laughs> มาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้พิจารณากันนะครับนี่เป็น Isuzu D-Max Spec Cab รุ่น เอส เอ็กซ์ นี่อันนี้เป็นยังบ่ทันเป็นเครื่อง common rail เด้อเป็นเครื่อง Direct Injection มีเทอร์โบ ครับนี่เอาผ้าชมรอบๆขั้นสะก่อนครับให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนว่าสีสันภายนอกเพิ่นเป็นจังไดน่าใส่จังพิจารณากันเบิ่งเด้อนี่ครับนี่ด้านฝาท้ายฝาท้ายสีเพิ่นอยากซีดจักหน่อยครับนี่เครื่องยนต์นี่เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับเป็น สองจุดห้า เทอร์โบนะครับตัวนี้เครื่องนี่นะนี่ครับนี่ด้านนี้ครับ <laughs> แน่ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปพร้อมรอบๆขั้นครับล้อแม็กทั้งสี่ล้อนี่ล้อแม็กนะครับมาฝากให้ได้พิจารณากันราคาเปิดพิเศษราคาบ่แพงแต่มีตำหนิอยู่นะครับสำหรับรถคันนี้ตำหนิอยู่ที่แก้มด้านซ้ายนะครับมีบุบนะครับแล้วก็กระจกกระจกมองหลังด้านซ้ายแตกนี่อันนี้ก็พิจารณากันเบิ่งเอาเด้อราคาบอกก่อนครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนี่นะครับเอกสารพร้อมนะครับนี่ชุดโอนมีภาษีปี หกแปดนะครับภาษีสิงหาคมหกแปดนี่ครับสำหรับภาษีเพิ่นเนาะเอาพามาเบิ่งทั้งหน้าสะก่อนใส่ไฟตานี่ใสทั้งสองด้านนะครับนี่แต่บอกก่อนว่าขายตามสภาพครับขายกันตามสภาพเด้อสภาพนี้ท่านอาจจะได้ไปแต่งไปเติมกันอยู่อ่าสำหรับรถคันนี้จะมีปัญหาเรื่องเบรกเบรกอยากแข็งครับอันนี้เบรกอยากแข็งแล้วก็แก้มซ้ายมีบุบกับตัวกระจกมองหลังด้านซ้ายแหละครับมีแตกนะครับนี่นี่คือจุดตำหนิของเพิ่นนะครับแล้วกันชนหน้าทั้งสองข้างครับกันชนหน้าตรงนี้ครับนี่มีแตกนะครับกันชนหน้ามีแตกครับนี่อันนี้คือแจ้งจุดที่มีตำหนินะครับนอกนั้นใส่งานได้ปกติเครื่องบ่ไอบ่ควันเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งครับพาท่านผู้ชมพิจารณากันไปพร้อมกับเครื่องยนต์กันไปนำสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งพร้อมนี่อันนี้รอบคันพาเบิ่งกันแล้วนี่มาเบิ่งตำหนิใกล้ๆกันซะก่อนนี่นะครับกันชนหน้าแล้วก็แก้มด้านซ้าย ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะครับมีบุบนะครับสำหรับล้อนี่เป็นล้อแม็กนะครับดอกยางใส่งานอีกยาวๆครับนี่ช่วงล่างแห้งๆนะครับด้านซุ้มล้อนี่เอาผ้าเบิ้งไต่ทองสะก่อนครับให้ท่านผู้ชมเห็นคัดซี่กันสะก่อนครับสาดให้เบิ้งยาวๆคัดซี่สวยนะครับบ่ดามบ่ผุบ่แม่งคัดซี่หนาๆ ครับสีก็โอเคข้อดังปึกๆนิดนึงนี่ด้านทางใน นี่ครับกระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือนี่นะครับฟิล์มติดมาใหม่ครับกระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือฟิล์มติดมาใหม่เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังมีรอยขาดบ้างมีตำหนินะครับเบาะหนังด้านโน้นด้านฝั่งคนขับก็มีตำหนิพวงมาลัย power ครับนี่คอนโซลหน้าแอร์มีลมนะครับแอร์ไม่เย็นแต่มีลมลมออกพอเย็นนิดๆครับเดี๋ยวพาให้ท่านผู้ชมเบิงหลังคาสะอาดครับไม่มีรอยเจิมเบาะแคบนี่นะครับ เบาะแคบไม่ขาดนะครับนี่เอาท่านผู้ชมพิจารณากันไปพร้อมครับส่วนประตู เบิ่งก่อนครับเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คยังคือเก่าครับเหลือคือเดิมครับด้านเม็ดอาร์คยังมีเหมือนเดิมนี่ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปพร้อมครับสีสันนี่ก็มีรอยขูดรอยขีดนะครับส่วนประตูไล่ตรงนี้ตก นี่ครับไล่ตรงนี้ตกนะครับย่ำปิดนี่นี่ครับ ไม่ย่อนไล่ตกนิดนึงครับนี่บะแคบ มีกระบะแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนี่ครับกระบะแม็กไลเนอร์นะเอาเบิ่งทั้งซุ้มล้อกันนะครับ แห้งๆเลยครับซุ้มล้อสวยๆครับยังไม่ได้ล้างนี่สีสันโดยรวมครับด้านหลังคาสีบ่ลอกบ่ถลอกครับสีสันโดยรวมแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าใส่อยู่คือกันสำหรับรถ Isuzu D-Max ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี่ทะเบียนสิงหาคมหกแปดนะครับนี่แล้วก็นี่ครับนี่ได้ทองเพิ่นซองเบิงก่อนครับซองเบิงก่อนนี่แห้งๆครับนี่แห้งๆเลยสำหรับท่านที่มองหารถราคาบ่แรงคุณภาพแบบว่าซ่อมเติมอีกบ่หลายครับนี่บอกกันตรงๆเลยบอกเลยว่าจุดบอดจุดนั่นคือตรงไหนนี่นะครับนี่อันนี้คือด้านขวามือเบิ่งซุ้มล้อครับ ซุ้มล้อแห้งๆเลยนี่ครับนี่คัดซี่สวยนะครับคัดซี่ไม่ได้ดามบ่คดบ่งอคัดซี่สวยทั้งเส้นนะครับคัดซี่เอาให้ท่านผู้ชมพิจารณากันไปพร้อม ที่สนใจครับนี่อ่ากะกริ้งกลางเข้ามากันเลยครับโทรศัพท์เข้ามาเลยนี่ครับนี่ด้านขอบประตูฝั่งขวาพวงมาลัย power เครื่องเสียงมีเม็ดอาร์คยังคือเก่านะครับเม็ดอาร์คนี่เปิดให้เบิ่งคือเก่าครับเหลือเหมือนเดิมครับสำหรับท่านที่มองหารถกระบะมือสองครับ Isuzu D-Max นี่ด้านขวามือเดี๋ยวมาติดสตาร์ทให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนนี่ครับนี่คัดซีสวยนะครับด้านหน้าซุ้มล้อแห้งนะครับนี่เปิดฝากระโปรงให้เบิ่งก่อนมองดึงฝากระโปรงมองนี่เด้อนี่อ้าวคำให้เบิ่งขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต นี่ครับนี่สติกเกอร์ติดฝากระโปรงยังคือเก่าเหลือคือเดิมนี่ครับนี่แบตเตอรงแบตเตอรี่มีให้ท่านผู้ชมเครื่อง สองพันห้าร้อย เทอร์โบนี่นะครับ สองพันห้าร้อย เทอร์โบครับนี่เอาแห้งๆแล้วเฮามาฟังเสียงนำกันครับเสียงรถกระบะคันนี้เป็นจังได <laughs> ปิดก่อนนี่นะครับนี่ไม่มีไฟโชว์นะครับไฟบอโชว์ไฟไม่โชว์รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เล่มมีครับเอกสารพร้อมเลยครับเอกสารพร้อมเบิ้งแอร์ก่อนครับเบิ้งแอร์ครับแอร์อ่าแอร์มีลมนะครับแอร์มีลมเย็นนิดนึงครับตัวนี้เขาอาจจะได้เติมน้ำยาครับเติมน้ำยาอย่างเดียวอาจจะบ่แพงปานใดนี่ครับไปเบิ้งห้องเครื่องก่อนนี่ปิดประตูก็กรึบกรึบดูห้องเครื่องครับผมนี่เครื่องยนต์ทำงานเอาเบิ้งไพ่บ่ไอไหมควันไหมนี่นะครับอันนี้บ่ควันนะครับเด้อไม่ควันบอกเลยว่าเครื่องไม่ควันไม่ดันแล้วก็ดูน้ำครับดูน้ำอืมน้ำวนดีมากนะครับน้ำไม่ดันนะครับอันนี้เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนี่เข้าสเต็ปกันเลยครับเครื่องยนต์เดินเงียบครับเครื่องดีสตาร์ทบึ้มเดียวนี่นะครับเครื่องดีสตาร์ทบึ้มเดียวสำหรับท่านที่มองหารถกระบะใส่งาน Isuzu D-Max นี่ฟังเสียงเครื่องอย่างหน่อยนี่นะครับเสียงเครื่องดีนะครับเอาผ้าแลนเบิ้งครับวันนี้ถ้าท่านผู้ชมนี่ปิดฝากระโปรงลงนี่อ่ะทดสอบแลนเบิ้งครับอันนี้อยู่ทงหน้าเด้อเบรกแข็งนะครับบอกไว้ก่อนว่ารถคันนี้ต้องเบรกเบรกแข็งจักหน่อยเฮาต้องไปแต่งเบรกครับไปเฮ็ดเบรกจักหน่อยเด้ออ่าปิดประตูแล้วก็ปิดเปิดแอร์ครับบัดนี้อืมแอร์ได้นะครับแต่ว่าลมครับแอร์แอร์ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่แต่มีลมครับเข้าเกียร์ครับเบรกมือลงครับนี่ไปได้ครับผมบัดนี้พวงมาลัย power นี่ครับอ่าไฟหน้าเครื่องไฟหาบ่โชว์นะครับบ่มีไฟโชว์ครับอึบแม่เข็มน้ำมันขึ้นเข็มความร้อนขึ้นเข็มไม้เข็มรอบเครื่องบ่ขึ้นนะครับอ่าเข็มไม้ขึ้นอ่าเข็มไม้ขึ้น นี่ครับเกียร์สอง เกียร์ไม่เกียร์บ่หลุดนะครับ เกียร์บ่หลุดนะครับ เกียร์นิ่งมากครับ เกียร์เครื่องดีครับ รถคันนี้เครื่องดีครับผม อ่าเบรกบ่ดีเครื่องดี อ่าพวงมาลัย power ครับ นี่พาท่านผู้ชมแลนเบิ้งครับนี่ อ่าไฟเลี้ยวออกนะครับ นี่ครับเบรกเบรกแข็งนิดนึงเขาต้องไปไล่ล่มเบรกจักหน่อยครับ สำหรับท่านที่มองหารถ เอาไปใส่งานกระบะแคบ นะครับราคาหลักหมื่น นะคุณภาพหลักแสน <laughs> เอามาแล้วอย่าลืม อย่าลืมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจ ฝากจักหน่อยครับ ฝากจักหน่อยครับจะได้หารถราคาพอฟังครับ ราคาบ่แข็งบ่แรง มาฝากมาตอนท่านผู้ชมครับ ไอ้ใส่กันได้หากันในราคาพิเศษ <laughs> นี่ เอา แล้วก็ขอบคุณหลายๆครับ